ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
อ๋อ
เอฟเฟกต์
<laughs>
อย่างที่บอกไปตื่นเต้นแล้วก็
ใหม่
เพราะว่า อยากให้ทุกคน
เริ่มจาก
ให้ภูและพาเวล
พูห์และพาเวลนะ
โอเค
good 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 <laughs> ก็ของภูเป็น Cellular ก็ Cellular เป็น ครับให้ แล้วก็สร้างความ ผมนะครับเป็นซัน
สนุกนะว่า
สนุก คือมันด้วยความที่ เป็น ใหม่ งาน
ของพี่ด้วยสิ
อ่า
พี่ก็มาดังเพราะหนูนี่แหละ
อ๋อ มันด้วยความใหม่มันเลยรู้สึกว่า มีอะไร มีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่ก็
ต้องบอกเลยว่าวันแรกที่เรารู้ว่า ใคร ก็ แล้วก็เปิดตัวครั้งแรก แม่ มาแล้วก็ครอบครัวเขาดูแลน่ารักมาก ก็คอยดูแลด้วยแล้วก็ เหมือนแบบเป็นการเจอครั้งแรกก็ทำงานพร้อมกันไปเลย
ต้องบอกเลยว่า ยังไงม่วนจอยสนุกสนานแน่นอนอยู่แล้ว
ม่วนจอย
แต่อันนี้มันเป็น เป็นครั้งแรก
ครับ
ซึ่งปกติ ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายใหม่อีกอย่างหนึ่ง ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
ส่วน
ก็
อยู่กับแฟนคลับแล้วก็ใกล้ชิดกว่ากัน
ใช่
เพราะว่า
โอเคเนี่ย
ดีเลย
มาร่วมสนุก จอยแน่เลยพาไปจอยเลยครับ <laughs> อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ ดีใจ พูดไม่ออกดีใจความรู้สึกมันพรั่งพรู <laughs> ก็ดีใจครับดีใจ ที่แบบทุกคน เริ่มเห็นถึงความตั้งใจของเราแล้วก็ อยากให้ทุกคนมาดูเราเยอะมากมายเหมือนกัน เหมือนแบบ ใช่เขาเลยตามมากันเยอะก็ แต่ภารกิจต่อไปของเราก็ต้อง
ไปเรื่อยๆ
ไป ใช่
คือโปรเจกต์นี้ไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์คือเราเป็นเหมือนรวมนักแสดงทั้ง 12 คนบวก1พี่เอสวรลิศนะครับ
<laughs>
เราก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่จะพานักแสดงเนี่ยไปเป็นศิลปินด้วย ไปหาแฟนๆ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ เราก็จะมี
ใช่อย่างล่าสุดก็มี
แฟนมีต
ใช่แฟนมีตครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแฟนมีตที่ไทยก่อนวันที่ 2 และ 3 มีนาคมนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอเชียทัวร์แล้วก็มี
2-3 มีนาคมนี้นะครับ
plus one ที่เป็นบราซิลเข้ามาอีก
อ๋อเป็นบราซิล
ครับตอนนี้กระแสตอบรับถือว่าดีมากๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราแค่จะมีแค่เอเชียทัวร์แต่ตอนนี้เขาติดต่อมาให้มีที่บราซิลด้วย
ใช่
<laughs> ครับ
ตอนที่เรารู้ว่าเราจะแบบมีแฟนมีตทั่วเอเชียเลยเป็นไงบ้างคะ
ก็คือ
ตื่นเต้นดีใจ
และคือเราไปกันทั้ง12คนเลยนะ
12
ก็คือแบบขนกันไปทุกประเทศ
จริง
เรียกได้ว่า <laughs> ไปเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกคนแต่ที่แรกที่จะสนุกเนี่ยก็ต้องไม่พ้น
ครับ ที่ไทย
<laughs> กรุงเทพของเรานะครับก็ ใครยังไม่มีบัตรก็ยังซื้อได้อยู่นะครับตอนนี้ยังซื้อได้อยู่นิดนึงนะครับ
<laughs> ขายตรงนี้เลยเหรอ <laughs>
<laughs>
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วอะคะเห็นแบบว่ามีซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวันเลย
โอ้โห
เลย
ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไร เราเป็นการรื้อ choreograph ใหม่เลยเพราะว่าเรามีเพลงทั้งหมด
ใช่มัน
9 เพลง แล้วเราก็จะเลือกเพลงที่เรายังไม่เคยโชว์อย่างเงี้ยเอามาโชว์ใน fan meeting ด้วย แล้วอะไรที่เคยโชว์เนี่ยเราก็มาปรับ choreograph เพราะว่ามีครูที่มาจากต่างประเทศ ครูที่เขาทำแบบ choreograph ให้ ศิลปินระดับโลกมาช่วยเรา แต่เราก็พยายามกันอยู่เพราะว่าเขาก็ขั้นเทพแล้ว
เพราะว่าก็ skill เขาค่อนข้างสูงเราก็ต้องพยายามฝึกอย่างหนักให้ ทันกับสิ่งที่เขาสอน
ใช่ วันนี้เดี๋ยวก็มีไปต่อเนี่ยวันนี้
<laughs> ใช่
ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอ้โหแล้ว ยาวทุกคืนยาวทุกวัน
ครับ
เราพอจะ spoil ได้ไหมเห็นวันรอบตอน EP สุดท้ายพาเวล spoil ไปนิดนึงแล้วภู spoil หน่อยสิ
อ่าถามทุกคนด้วยนะ
เออ อืเอาเป็น เอาสิ่งที่เราก็กำลังจะซ้อมเลยแล้วกันก็เป็น
เอาหนูพูดเลย พี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
อาจจะได้ยินแบบ เพลงอะไรที่แบบคนดูอาจจะ อยากรอได้ยินอาจจะอยากเต้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เจอ
เออ
จะมีแบบการยกซีนสวีทสวีทมาให้ดูหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้เอาตรงๆนะผมก็ยังไม่รู้
อุ้ย ยังไม่รู้เหมือนกัน
เพราะตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนของการที่เรา เรียนเต้นแล้วก็ร้อง
<laughs> ใช่ยังเหมือนกำลังแบบ develop กับตัวโชว์อยู่ครับ
ใช่แล้วก็มีโชว์ใหม่ๆที่เข้ามาเป็นเพลง
เฮ้ยมันจะ เนี่ย
ข้างนอกเป็นม่วนๆจอยๆจากข้างนอกแล้วกัน
อ่า
แล้วก็จะมีนั่นแหละเป็น session ที่เขากำลังคุยว่าเราจะมี part ของ acting ด้วยหรือเปล่า
เออ
เป็นโชว์พิเศษเดี๋ยวไปปั่นให้วันเนี้ย
อ๋อจะแพ้ตอน EP สุดท้ายฉากสุดท้ายหรือเปล่า
ว้าว
หา เราจะขนล็อกเกอร์มาในนั้นเลยเหรอ
เราจะจัดล็อกเกอร์กันบนเวทีเหรอ
ได้ไหม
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 ถ้าได้เดี๋ยวถามพี่ชอตออกสื่อเลยนะ
เออ
<laughs>
อ่ะอย่างละ
อ่ะเพราะเมื่อกี้พูดถึงพี่ชอตแล้วเนาะ
เออ
วาเลนไทน์ไปเลี้ยงข้าวพี่ชอตมาแล้ว
นี่คนนี้
อ่า
เออนี่ป่าไปเปย์ป๊าป๊ามา
ก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าเงินออกเราไปทำงานมา
อ่า
<laughs> เงินออกนี่
มาบ้านตี 2นะพี่ก็เห็นอยู่มันติ้งเข้ามา
<laughs> เงินออกเงินเด้งนี่เราก็ต้องนี่มาเลี้ยงผู้ให้โอกาสเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับนี่
อ่า
<laughs> ก็ไปเลี้ยงข้าวอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่แต่ก็ เลี้ยงด้วยความจริงใจ 100% นะครับ PS พี่ชอตนะ
เออเลี้ยงส้มตำได้ไหมวันนั้น
อ่ะอย่างนี้พี่เอฟพี่ช็อตได้แล้วพี่พาเวลได้บ้างหรือเปล่า
เออ
เออเอาจริงก็เลี้ยงอยู่ทุกวันอยู่แล้วเขาก็แบบเนียนเนียนเนียนๆอยู่แล้ว
หา นี่คือการเคลมออกสื่อนะเนี่ย
อ้าว
พี่พาเวลเติบโตบายภูเหรอ
และหรือไม่จริง
ก็ได้หมดอ่ะ <laughs> ยอมยอมช่วงนี้
<laughs>
เออแล้วคุณมีอะไรให้น้องบ้างหรือเปล่า
ยอม เอาเนี่ยผมเคยพูดไปครั้งที่แล้วว่าตอนเราต้องไปอะไรนะ World Trend อะไรเนี่ย Trend หนึ่งเราจะพาไปเลี้ยงแต่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาโอกาสไปกันเองก็ได้
เออ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป
ไม่คิดจะพาเขาไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เราอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอ
ไม
เออ่มีแฟนคลับเรียกร้องเยอะนะ
แต่ผมไม่อยากให้น้องเสี่ยงไง
ว้า
ให้ผมคนเดียวดีกว่ามันอันตราย
ย
เอ้ยเราขับปลอดภัยอยู่แล้วได้อยู่
เลยเหรอ
ให้เขาเกาะแน่นๆมันก็ปลอดภัยแล้ว
อ่า
งั้นให้ผมขับแล้วกัน
โอ้โหอันเนี้ยอย่าเลย
<laughs>
<laughs> อ่ะได้ได้เดี๋ยวว่ากันเบาๆก็ได้
เออหรือว่าคุณจะไปโชว์ซีนนั้นบน แฟนมีตหรือเปล่า
ฮะ
เอามอไซค์ขึ้นเลยเหรอ
ช่วยข้อเลยเหรอ <laughs> ได้เดี๋ยวผมเสนอทุกอย่าง บอกว่าพี่สื่อผมสีแดงบอก
<laughs> อ่า
อ่ะพูดแต่ช่วงนี้ก็แบบออกอีเวนท์ทุกวัน
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
ส่งงานเรียกได้ว่าส่งงานหนักค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลานอน
สนุกสนุกเอาตรงๆก็สนุกแหละ
ใช่แต่สนุกเหมือนแบบ ม่วนจอยค่อนข้างเราจะไปจอยกับทุกที่แล้วก็มีแฟนคลับตามไปสนุกกับเรา
ครับมันเหมือนแบบว่าการที่เราได้ทำผลงานของ Pit Babe ออกไปเนี่ยในเชิงของซีรีส์เนี่ยแล้วพอตอนนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วมันเหมือนแบบผลตอบรับดีมากเราก็ happy กับสิ่งที่กำลังเข้ามาแล้วก็พยายามจะทำให้มันดีขึ้นไปอีกใน part ของศิลปินด้วยเพราะว่าถ้าพี่เอสกับพี่ชอกเคยพูดไว้นักแสดงสมัยเนี้ยเราต้องร้องและเต้นให้ได้ด้วยทำได้ทุกอย่างงั้นเดี๋ยวทำให้พ่อแม่ดูนะจ๊ะ
ทำได้ทุกอย่างเออ เออ
อ่าโอเคเนาะ
ครับ
อันงั้นสุดท้ายแล้วเนาะฝากพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราแล้ว ฝากงานของเรา
ก็ฝากพรีเซนเตอร์ของพวกเรานะครับ กับแบรนด์มามีนะครับ ก็ของผมเป็น Perfect Portrait Serum นะครับแล้วก็ของคุณ
อ่า Sun Blue Day Cream SPF 50 PA++++ ครับผม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
ทั้ง Hooper แล้วก็ Baby Cat
Baby Cat Baby Cat ครับ แล้วก็อยากฝากผลงาน Pit Babe The Series ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ไปดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับผมบอกเลยว่า
ใช่ Uncut Uncut
uncut น้องเขาโปรโมทแล้ว
เออเออ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้ายังอยากมาเจอกับพวกเราเนี่ย ก็สามารถมาได้นะครับ งานแฟน มีตติ้งของ Pit Babe นะครับ
Fan Meeting
วันที่ 2-3 มีนาคมนี้ที่ True Icon Hall ครับ
ครับ
ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่แต่อะไรนะ
เหลือนิดหนึ่ง
นิดนึง ก็ยังสามารถซื้อได้นะครับที่ Thai Ticket Major ครับ
ครับผม
มาเจอกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ครับ ให้ผมช่วยไหมฮะ
โอเค ยกตู้